สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิว TikTok ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เข้าไปที่หน้า Google ค่ะ แล้ว search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ โซเชียล ดอท คอม ค่ะ
สะกดแบบนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ โซเชียล ดอท คอม ค่ะ
เข้ามาถึงหน้าแรกนะคะ ให้เรากดตรงคำว่าสมัครใช้งานค่ะ หลังจากนั้นนะคะกรอกชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน แปด ตัวค่ะ
แล้วกดตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะ
หลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกไปตรงคำว่าเติมเงินค่ะ เพื่อเติมเงินเข้าระบบนะคะ สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่แอดทำให้นะคะ หรือคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากแอดไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรานะคะทักหาแอดมินแล้วแจ้งเติมเงินได้เลยค่ะ เรานะคะแจ้งเว็บแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็แจ้งสลิปการโอนเงินให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเติมเงินแล้วค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ให้เรานะคะดูตรงคำว่าหมวดหมู่ค่ะ แล้วเลือกตรงคำว่า TikTok ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ดูตรงคำว่าบริการค่ะ แล้วเลือกเพิ่มวิววิดีโอ TikTok ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำลิงก์ TikTok ที่ต้องการเพิ่มเนี่ยมาวางค่ะ แล้วใส่จำนวนนะคะ หลังจากนั้นก็กดส่งได้เลยค่ะ
เราจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เรามียอดคนดูอยู่ที่ สอง คนนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อไปนี้ยอดวิวของเราจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ค่ะ ค่ะ จะเห็นว่ายอดวิวนะคะเพิ่มขึ้นจริงๆด้วย
ถ้าใครนะคะสนใจอยากปั๊มวิว TikTok แบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ โซเชียล ดอท คอม ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ โซเชียล ดอท คอม ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ